เอาเลยครับ <coughs> เป็นโควิดด้วยวะ เอาละครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม AiKyu SaN อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับเกม My Hero หรือ Hero Pixel นั่นเองนะครับ กับ part ที่ 2 แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ชื่อน้องก็ยังไม่ได้ ตอนนี้ชื่อน้องเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ยังไม่ได้แก้ชื่อน้องเลย เรายังไม่รู้เลยว่าชื่อน้องจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ เราให้คุณผู้ชมที่ดูนะครับ ก็ช่วยกันตั้งชื่อกันนิดนึงนะครับผม อยากให้น้องตัวเล็กตัวนี้ น้องชื่อว่าอะไรน้องชื่อว่าอะไรดีครับ ให้คุณผู้ชมช่วยกันคิดนะครับผมแล้วก็ ผมได้ไปเรียนรู้มานิดนึงนะครับว่า เมื่อตอน part ที่แล้วเนี่ย skin ที่ 2 ตรงเนี้ยของผมนะครับยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยไปศึกษามานิดนึงครับในการเล่นก็คือว่าเราจะเพิ่ม skin ครับให้เรามาเพิ่มที่ตรงนี้นะครับ เรามี skin อะไรเราก็สามารถกดสวมใส่นะครับแล้วเราก็กดสวมใส่เราก็เลือกได้ครับว่าช่องไหนเรายังว่างนะครับ อันนี้ก็ต้องปลด อันนี้ปลดเลเวล5นะครับ ส่วนนี้ปลดเลเวล10นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรายังอยู่ ที่ ตอนนี้เราอยู่เลเวล2อยู่นะครับผม โอเค เราจะ โอเคครับ เราก็จะเข้าไปสู่ การผจญภัยของ จะเรียกหนูน้อยหมวกแดงก็ อันนี้แล้ว อ๋ออุ๊ย อะไรครับ มีอันใหม่มาด้วย อันนี้คืออะไรไม่รู้ข้างบนนะครับ มันมีให้ น่าจะแยกซ้ายกับขวาแน่นอนครับผม เหมือนเดิม ขวาไล่ซ้ายดี ไป ภูเขาไฟใต้ดินเหมือนเดิม โอเคครับ โอ้โห กับเสียงเพลงจังหวะ แดนระทึกโลก มาแล้วครับ โอ้โห หลบได้ หลบได้ โอ้โห หลบได้ครับ จุก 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 โอ้โห โอ้ ครั้งเดียวเลยครับ ชอ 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 โอเคครับผม ขึ้นไปบนต่อครับ ซิกแซกลงมาทีนี้ ปุ๊บ นี่ โอ้โห ลอยเต็มเลย skin โอ้โห โอ้ เหยียบไฟ เหยียบไฟ ร้อนครับ ร้อน ร้อนดังไฟสุมส่วงทะลวงอกฉัน ไปแล้วจังหวะนี้ ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย skin มี เฮ้ย ช่อ โอ้ เราสามารถลาก skin ได้นะครับ อันนี้เพิ่งเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ย เราสามารถลาก skin ไป อ๋อ อย่างนี้ได้ด้วย เหมือน ROV เลย ไปครับ ข้างบนมีของ เก็บกุญแจ อะไรเนี่ย บอส อะไรยังไม่เอา โอ้โห หลบไปได้ครับ เอ้ย โอ้โห กด skill 2ว่าว ไม่ ไปทางนี้ โอ้โห โอ้ เรามีปีกด้วย เมื่อกี้เรามีปีกมาได้ยังไง เรามีปีกมาได้ยังไง งง โอเคครับผม 90% แล้ว เอ้า ตีตรงไหนหนึ่ง ความคืบหน้า 90% เราไปทางซ้าย ขวาไล่ซ้าย โอ้โห เอ้ย โอ้โห กดติดหมดเลยเมื่อกี้ มันติดอะไรวะ โอ้ เอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ เอ้ย ช่างมัน เราต้องรีบเก็บโอ๊ย ต้องรีบเก็บเลือดเอ้ยขอเก็บเลือดก่อน ชิบหายแล้วเลือดน้อยซะด้วย มาเลยลาก skill รอแล้วลาก skill รอแล้วมาดิวะมาดิมาดิหลบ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 ได้หลบได้หมดหลบได้หมดหลบได้หมดจังหวะนี้โอ้ยโอ้โหหลบหลบหลบช่องแคบแล้วกันเอ้ยยังหลบได้อยู่ ปล่อยลูกไฟปล่อยลูกไฟ วาร์ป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 ดอกนี้ไม่มีโดนไม่มีโดนโอ้ยโดนไป2ดอกไป2ดอกแค่นี้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ถึงกับตายไม่ถึงกับตายโอ้โหเป็นยังไงล่ะโอ้3ดาวจะจัด ให้ทายว่าน้องอยู่ไหนให้ทายว่าน้องอยู่ไหนน้องอยู่นี่ไงหลังกล่องไงเปิดกล่อง ว้าวท่านี้เราได้อะไรบ้าง เก็บ ซีเบอร์ ซีเบอร์ ชุดเกาะเหล็กดำ ไปแล้วทำไมมันไม่มีประตูทางออกให้วะ ถ้าจะทำให้เกมดีกว่านี้นะผมว่า ตรงที่ว่าให้กดออกกลับมาที่หน้าหลักตรงเนี้ย น่าจะเปลี่ยนเป็นประตูทางออกดีกว่าพอชนะปุ๊บใช่ไหม เราก็แบบเป็นประตูทางออกไงเดินเปิดประตูแบบมีกุญแจให้แล้วก็ไปเดินเปิดประตูอะไรเงี้ยมันจะดูดีกว่าใช่ไหมคุณผู้ชม นะมีใครคิดเหมือนผมบ้าง โอ้ตรงนี้มีขึ้นอ๋อมีขึ้นให้รับด้วยนะครับว่าเฮ้ย โอ้ เพิ่ม EXP เต็มๆโอ้ EXP แบบ ตั้ง 14,000 ใครมันจะให้ขนาดนี้ เฮ้ยเลเวล5แล้วคุณผู้ชมเราต้องมาที่นี่ครับนี่ช่องว่างอีกแล้ว1ช่อง ทีนี้เราจะมาอัพเป็น กำแพงคงไม่ต้องอะเนาะ เราอยากรู้ว่านี่คืออะไรอ่ะเอ้ย ข้างบนมีค่า10ด้วย งั้นเราว่า เอานี้ไปก่อนเลยแล้วกัน มีอัพดาวด้วยนะ มันเขียนบอกเอ้ยเอ้ย คืออะไร มันคืออะไรโอ้มีตรงตัว F ด้วยอันนี้คืออ๋อถ้าภารกิจเราผ่านเหรอ โอ้เป็น FF เป็น FF บ้านมึงไม่ใช่บะหมี่ F บวก F บวกมาแบบบวกแล้วก็อะไรได้ไม่เคยไม่บ่อยได้รับเมื่อการเร็วพอด็อกชอบกินลูนคืออะไรคือลูกลูกไม่ลูกไป เอาไปดิขอร้องเลยอยากรู้ได้ไหมโอ้ยยิงท้ายลูกผมก็จำได้ ได้ไม่พอจะจัดลูกเข็ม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 เฮ้ยนี่เข็มบ้าบอเข็มเข็ม
เอาเลยดีกว่า เออได้สายนักดาบแต่ใช้ปืนเออแปลกดีเหมือนกันเว้ยคนเรา ไป ผจญภัยกันต่อครับผม ไปในทางได้เอ้ามีให้เปิดรับซะแล้วรีบจังเลย ยังไม่ทันผ่าน2ด่านเลย เมื่อเราไปซ้ายไปแล้วเราก็ต้องไปขวาไปทางขวา ธรรมชาติจัดสรรไป ครับจังหวะนี้นี่เลยกูรู้พวกต้องมาเฮ้ยโซ่โซ่เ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 ซ่ อุ้ย เดี๋ยวเราเอาแผงกั้นสิ เอ้าโหมันเยอะมันเยอะ อ๋อแผงกั้นมันก็จะไม่มาใช่ไหม ใช้เลือดได้เปลืองมากเลยเฮ้ย skin นี้ท่าทางมันจะไกลไม่ได้ ชอบ skin ไกลด้วยดิ เฮ้ยจ่าหลบได้ แต่ไม่พกไกว ไปกันต่อจะเดินไปไหนล่ะ เฮ้ยแอชโอ้ยวิ่งติดแล้ว โอ้ย ไป ขึ้นข้างบนเราเห็นกล่องแล้ว เดินเข้าไปเลยชุบ เฮ้ยแต่แรกเราต้องโล่ไปก่อนอ้างโล่เฮ้ยเอ้าทำไมมันผ่านไปได้วะ ชิบหายกด skin มั่วหมดเลย จังหวะนี้ เราฆ่าอะไรไปแล้วต้องก็ไม่รู้เฮ้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์ตัวเป้งๆขอเก็บเลือดก่อน ข้าขอเก็บเลือดข้าจะเอาเจ้าจ้า Yes doors เฮ้ยตรงนี้คืออะไรปุ่มน้อยๆคืออะไรวะ เฮ้ย อ๋อ คือวิ่งไวคือวิ่งไวคือวิ่งไว วิ่งไวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกลายเป็นกบกลายเป็นกบทำอะไรไม่ได้เลยหยุดอยู่นี่ เฮ้ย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 หนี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 วิ่งไววิ่งไววิ่งไว จ้าวิ่งไววิ่งไวคูณ2แล้วเหลือคูณ1แล้วโอ้โหมันเยอะมันโอ้ยกลายเป็นกบเยอะ หลบหลบหลบได้โอ้โหหลบหลบจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหลบตายโอ้โห ไอ้แก่เอ้ย เก็บของสิครับรออะไร อุ๊ย สร้อยอัญมณีอีกแล้ว แหวนเกาะอีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะทำเป็นประตูมากเลยผมควรว่ามันจะต้องเป็นประตูนะคุณผู้ชม นอนกลับมาแล้วเนี่ยครับภารกิจอยู่ที่ มุมบนซ้ายนะครับซึ่งมันจะเขียนว่าอะไรนะอ้าว ผมว่าผมต้องไปอ่านภาษาไทยให้เก่งกว่านี้นี่ไงผ่านด่านลับ5ชั้น 5ชั้นหรือ5ชั้นวะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ part ที่2นะครับของเกม My Hero นะครับหรือ Hero Pixel นั่นเองนะครับขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนชื่อน้องนะครับก็ช่วยกันตั้งหน่อยนะครับผมก็จะขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับสำหรับการตั้งชื่อให้น้องตัวเล็กๆตัวนี้นะครับผมตั้งชื่อกันให้นิดนึงช่วยตั้งให้น้องหน่อยน้องอยากได้ชื่อนะครับน้องไม่มีชื่อใช้เลย โอเคครับ part หน้าจะเป็นไงเดี๋ยวจะไปขอฟาร์มกันสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับผมโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe นะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายจ้า